สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูวิธีการปลูกพืชปลูกผักนะครับหรือว่าปลูกต้นไม้บนดินเหนียวนะครับ ปลูกยังไงนะครับ ให้พืชผักของเรางามนะครับไปกันเลย ดินเหนียวนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ข้างหน้านะครับดินเหนียวจะเป็นดินประเภทที่มีสารอาหารเยอะที่สุดแต่พืชนะครับหรือผักที่เราปลูกเอาไว้ ไม่สามารถ ดึงเอาสารอาหารนะครับที่อยู่ในดินเหนียวไปใช้ได้เพราะว่า ดินเหนียวนะครับเขามีความละเอียดสูงนะครับรากพืชไม่สามารถชอนชัยนะครับ เอาสารอาหารต่างๆที่อยู่ในดินนะครับเข้าไปใช้ได้นะครับ ผมมีวิธีแก้นะครับเนี่ยครับถ้าเพื่อนๆเห็นนะครับ ผมจะขุดหลุมเล็กๆนะครับ กว้างประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเซนติเมตรนะครับห่างจากต้นไม้ประมาณครึ่งคืบหรือคืบหนึ่งนะครับ ต้นไม้ที่เพื่อนเพื่อนเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือต้นจำปาดะนะครับอันนี้เป็นกล้วยหอมเตี้ย แล้วก็จะมีต้นมะอึกนะครับ จะมีมะเขือพวง การที่ขุดหลุมอย่างเงี้ยครับ ผมสังเกต ได้ว่า สารอาหารต่างๆนะครับที่อยู่ในหลุมนะครับ มันจะซึมเข้าไปในดินนะครับค่อยๆซึมนะครับ แล้วก็พืชที่ผมปลูกครับต้นไม้ที่ผมปลูกก็สามารถ ดึงเอาสารอาหารไปใช้ได้นะครับ เนี่ยครับ ต้นไม้ที่ผมปลูกก็งามขึ้นนะครับ ถ้าเราราดน้ำหมักนะครับหรือว่าเราใส่ปุ๋ยด้านบนนะครับ ปุ๋ยมันก็จะอยู่ด้านบนไม่สามารถซึมลงไปข้างล่างได้ แต่ถ้าวิธีนี้นะครับ ด้านล่างบางทีดินมันเปียกมันแฉะไงมันจะค่อยๆซึมแล้วก็รากพืชนะครับ ดึงสารอาหารไปใช้ได้นะครับเนี่ยครับ ตรงนู้นก็มีหนึ่งหลุมนะครับแต่ว่าหลุมมันเล็กแล้วนะครับนี่ก็เป็นพริกนะครับ เนี่ยพริกก็งามดีนะครับ มะอึกก็งาม ต้นจำปาดะต้นนี้นะครับเป็นต้นแรกที่ผมทดลองขุดหลุมนะครับ ถ้าเพื่อนๆลองสังเกตดูตรงนี้นะครับเขาเป็นดินเหนียวที่เนื้อละเอียดมากเลยนะครับละเอียดยิบเลย เมื่อก่อนต้นจำปาดะต้นนี้ไม่งามขนาดนี้นะครับ ใบเขาจะเหลืองแล้วก็แกร่นนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมาดูตอนนี้นะครับเห็นไหมใบเขาจะใหญ่มากเลย นะครับถ้าเปรียบเทียบกับฝ่ามือ นะครับกับมือของผมนะครับ เกือบเท่าฝ่ามือเลย นี่ครับผมเอาน้ำหมักนะครับผมใช้น้ำหมักจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับมาใส่แล้วก็พวกปุ๋ยหมักต่างๆแล้วก็ต้นจำปาดะก็งามขึ้น มีอยู่สามต้นนะครับ งามทั้งสามต้นแสดงว่าวิธีนี้ใช้ได้ผลนะครับนะเพื่อนๆดูนะครับ ใช้ได้ผลดีมากเลย นะครับแล้วก็ทำให้พืชแถวนี้ต้นโครงเคงดอกสีขาว มีต้นหมุยหอมแล้วก็มีต้นตะเคียนทองนะครับก็พลอยงามไปด้วยนะครับเนี่ยเพื่อนๆดูนะครับงามใบเขียว ใบเขียวแล้วก็ใหญ่งามด้วย เพื่อนๆลองเอาวิธีนี้ไปใช้นะครับ ผมว่าได้ผลนะ เพราะว่าถ้าเราขุดหลุมแบบนี้เวลาเราใส่ปุ๋ยใส่น้ำหมักใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักต่างๆนะครับในหลุมเนี้ย ปุ๋ยมันก็จะค่อยๆซึมนะครับเข้าไปที่รากพืชโดยตรงเลยถ้าเราใส่ด้านบนนะครับผมเคยใส่เมื่อก่อนนะครับ ปุ๋ยต่างๆก็ไหลออกไปข้างนอกหมด มันซึมลงไปข้างล่างยากถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะฝังอยู่ในหลุม นะครับเป็นวิธีที่ ที่ดีนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ